การบวชนาคคู่ คือการบวชพร้อมกันสองคน อาจเป็นเพื่อนหรือพี่น้องกันหรือเจ้านายกับลูกน้อง โดยทั่วไปของที่บวชก็จะแยกซื้อเป็นสองชุด แต่สามารถใช้ร่วมกันได้ในบางอย่าง ซึ่งต้องไปคุยกับวัดก่อน เพราะบางครั้งวัดบางที่ให้ใช้กรวยอุปัชฌาย์และต้นเทียนบวช สังฆทานใช้ร่วมกันได้ แต่บางวัดบางพื้นที่จะขอให้แยกกันก็มีค่ะ ร้านจะทำสรุปให้คร่าวๆดังนี้นะคะ ของที่ใช้บวช 1. เครื่องบวชพระใหม่ อันนี้ต้องซื้อแยกของใครของเขา เพราะว่ามันจะเป็นของส่วนตัวค่ะ ได้แก่ผ้าไตร บาตร ตาลปัตร ย่าม อุปกรณ์ชุดนาค เช่น เสื้อคลุมนาคหรือเสื้อครุยนาค ผ้านุ่งนาค เข็มขัดนาค มงคลสวมศีรษะ และผ้าคลุมศีรษะนาค เป็นต้นค่ะ หัวข้อที่ 2 เครื่องใช้ส่วนตัวสำหรับพระ อันนี้ต้องซื้อแยกของใครของเขา เช่น ที่นอน อุปกรณ์เครื่องนอน หมอน เสื่อ มุ้ง ผ้าห่ม อาสนะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า ร่ม รองเท้า ไฟฉาย กระโถน ปิ่นโต แชมพู สบู่ จิปาถะ อุปกรณ์ส่วนตัว ยารักษาโรค เป็นต้นค่ะ